สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับเกมสาวถ้ำนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจัดกันที่เกมสาวถ้ำเลยเริ่มต้นเริ่มใจเลยนะคะ วันนี้เราพกทุนมา เก้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ มาเลยค่ะ เปิดหน้าไปเลยที่ไม้เจ็ดเลย วันนี้ไหลดีไหลปังนะคะ ไหลดีไหลปังนะคะ ต้องไหลกันต่อนะคะ สูตรนี้เขาว่ามันไหลดีจริงๆนะคะพี่ๆ ลองดูนะคะ วันนี้ลองดูนะคะ อยากให้เล่นอยากให้จัดเกมไหนนะคะกดไลค์กดคอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะคะพี่ๆเดี๋ยวเราจัดให้ดูนะคะ มาค่ะโอ้โหรู้เรื่องรู้ราวจัดไปเลยสวยๆนะคะเล่นกันไปเลยเรื่อยๆนะคะ มาค่ะโอ้โหยังไงเปิดหน้ามาเลยสวยๆจัดไปเลยนะคะเล่นดีเล่นปังหน้าเอเปิดหน้ามาอีกแปดโอ้โหยังไงคะจังหวะนี้ไหลเดียวระนิดไหลเดียวระหน่อยโอ้โหเปิดหน้ามาเลยสวยๆเปิดแล้วเปิดอีกไหลต่ออีกสองเอาเรื่องเอาเหล่านะคะ เอาเรื่องเอาราวนะคะวันนี้แจกหนักเกินต้านไหลหนักเอาเรื่องนะคะพี่ๆ ไหลกันมาเลยสวยๆไหลกันไปเลยยาวๆนะคะเขาว่าไหลดีเขาว่าไหลปังนะคะ ตำนานสาวทำของเราโอ้โหทำถึงทำเกินทำต่อไปนะคะพี่ๆทำถึงทำเกินทำต่อไปเรื่อยๆนะคะไหลต่อไปยาวๆนะคะ มาค่ะ scatter ของเราเข้ามาแล้วโอ้โหเข้าสวยๆซัดด้วยวันนี้จัดไปเลยสักสิบรอบหมุนนะคะจัดไปเลยพี่ๆสักสิบรอบหมุนสักสิบรอบใจนะคะ มาค่ะเปิดหน้ามาเลยจังหวะนี้เปิดแล้วเปิดอีกจัดไปเลยสวยๆจัดกันไปเลยปังๆนะคะเรนดีไม่เคยแผ่วเลยไหลดีเกินต้านนะคะพี่ๆไหลดีเกินต้านไหลดีเกินใจนะคะ มาค่ะจัดไปเลยโอ้โหยังไงเปิดหน้ามาจังหวะนี้เก้าร้อยหนึ่งเอาเรื่อง มาเลยค่ะ โอ้โห จังหวะนี้ไหลมาเต็มข้อรอบมาเต็มแข้งนะคะ จัดไปเลยสวยๆ จัดไปเลยสวยๆนะคะ พี่ๆไหลดีเกินตาสามร้อยแปดสิบแปด มาค่ะ โอ้โห เปิดหน้ามาเลยช่ำๆไหลกันไปเลยเรื่อยๆนะคะ ไหลกันไปเลยยาวๆนะคะ แจกหนักเอาเรื่องไหลหนักเอาราวนะคะ วันนี้โอ้โห จัดไปเลยสวยๆ บวกมา หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โอ้โห พี่ๆทำเรื่องทำถึงทำเกินนะคะ วันนี้บอกเลยว่าทำเรื่องทำถึงทำเกินนะคะ จัดไปเลยค่ะ สองรอบสุดท้ายของเรานะคะ จะท้ายที่สุดหรือเปล่าไม่รู้ แต่บอกเลยต้องเข้าต้องปังเท่านั้นนะคะมาค่ะ เดี๋ยวเราจัดไปเลยที่รอบสี่นะคะ กดล้างหน้าไก่ล้างหน้าเกมกันอีกสักรอบ ขอกดอีกสักรอบไม่กดแล้วจัดไปเลยสักสามสิบหมุน จัดไปเลยนะคะ สักสามสิบรอบหมุนสักสามสิบรอบใจละกันวันนี้ เอาเรื่องเอาราวนะคะ เปิดมาเลยสวยๆ เปิดแล้วเปิดอีกแล้วแถมเปิดบ่อยซัดด้วยนะคะ เล่นดีไม่เคยแผ่วเลยนะคะ ค่อยๆเข้าค่อยๆไหลนะคะ มาค่ะ มาดีมาปัง โอ้โห ยังไงคะ จัดไปเลยค่ะพี่ๆ จัดไปเลยสวยๆนะคะ วันนี้ มาค่ะ โอ้โห จัดไปเลยจังหวะนี้ โอ้โห มันไหลทีละนิด ไหลทีละหน่อยนะคะพี่ๆ ไหลมาทีละนิด จัดมาทีละหน่อยนะคะ เออ เล่นดีไม่เคยแผ่วเลย เล่นดีเล่นปังเล่นสวยๆนะคะ วันนี้จัดไปเลยค่ะพี่ๆ รู้เรื่องรู้ราวนะคะ วันนี้เปิดหน้ามาเลยสวยๆ ไหลดีแบบนี้ โอ้โห เอาเรื่องค่ะ มาค่ะเข้าฟรีมาแล้วสักสิบรอบหมุนรักกันวันนี้โอ้โหยังไงคะ จัดไปเลยสวยๆจัดกันไปเลยปังๆนะคะเล่นดีไม่เคยแผ่วเลยวันนี้บอกเลยเปิดหน้ามาเลยสวยๆ เปิดหน้ากันไปสวยๆแล้วก็เปิดหน้ากันไปยาวๆนะคะอยากดูเกมไหนอยากให้จัดเกมไหนนะคะกดไลค์กดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกับเราได้นะคะ ทำถึงทำเกินนะคะเปิดหน้ามาเลยสวยๆโอ้โหวายเชื่อมเจไหลต่ออีกหนึ่งวายเชื่อมหน้าทองเปิดหน้ามาจังหวะนี้ไหลปุยหลุยไปโอ้โหเอาเรื่องค่ะ จัดไปเลยโอ้โหจัดมาเท่าไหร่ไม่รู้บวกมาอีกสามสิบเจ็ดนะคะพี่ๆบวกกันยาวๆนะคะ มาค่ะโอ้โหยังไงคะเดี๋ยวเราขอใส่ไปเลยที่รอบเจ็ดนะคะจัดไปเลยรอบเจ็ดวันนี้สักสามสิบหมุนรักกันอีกสักรอบขอเปิดอีกสักรอบพี่ๆ มาค่ะโอ้โหยังไงคะหน้าคิวเปิดมาอีกหนึ่งไหลสวยๆค่ะวายเชื่อมหน้าเคไหลต่ออีกสี่ มาค่ะโอ้โหรู้เรื่องรู้ราววายเชื่อมหน้าสิบเปิดมาหนึ่งร้อยยี่สิบหกจัดไปเลยค่ะโอ้โหหน้าน้ำเงินมา หนึ่งพันห้าร้อย ค่ะหน้าเจเปิดมาอีกเจ็ดโอ้โหไหลเต็มข้อรอเต็มกราฟเต็มคาราเบลเลยนะคะพี่ๆจัดไปเลยสวยๆเล่นกันมาเลยปังๆวันนี้บวกมาได้เท่าไหร่คะโอ้โหระดับ super mega หนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ด ติดใจสูตรพารวยสูตรไหลดีนะคะกดไลค์กดคอมเมนต์เข้ามาคุยกันเยอะๆนะคะอยากดูเกมไหนอยากให้เราจัดเกมไหนนะคะ บอกกันได้นะคะบอกกันได้ตลอดนะคะโอ้โหยังไงวันนี้บอกเลยว่าสาวถ้ำยืนหนึ่งเลยนะคะนาเคเปิดหน้ามาโอ้โหเปิดแล้วเปิดอีกแถมเปิดต่อซัดด้วยไหลต่อโอ้โหเอาเรื่องค่ะ เอาเรื่องเอาราวจัดไปเลยนะคะพี่ๆโอ้โหไหลต่อโอ้โหแล้วแถมไหลดีซัดด้วยไหลต่อแล้วแถมไหลดีซัดด้วยนะคะจัดมาเลยบึบบับโอ้โหหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เปิดมาเลยสวยๆนะคะเปิดแล้วเปิดอีกแถมเปิดปล่อยซัดด้วยจังหวะนี้โอ้โหยังไงคะไหลดีไหลปังนะคะไหลกันต่อนะคะพี่ๆเออเอาเรื่องเอาราวจัดไปเลยไหลต่ออีกแปดสิบสี่โอ้โหยังไงคะ มาทีละนิดมาทีละหน่อยโอ้โหสองร้อยหกสิบสี่ มาค่ะ scatter ของเราจะร่วงไม่ร่วงคะวันนี้จะไหลไม่ไหลโอ้โหตำนานสาวถ้ำของเรา มาดิโอ้โหวันนี้บวกมาได้ สี่พันสามร้อยแปดสิบเก้า ก่อนจะไปเลยนะคะก็ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะสวัสดีจ้า